อุ้ย และลูกลายลงไปหนึ่งลูกเมื่อกี้เห็นแวบหนึ่ง เขาได้เป็นลูกลูกโหได้เปิดต่อด้วย ดวงดีชะมัด แต่ว่าไม่ไม่ลงนะ อุ้ยเสิร์ฟถึงหน้าหลุมเลย อุ้ยแต่มันติดอ่ะ อืมเหมือนกับว่าบังคับให้ผมเล่นลูกลายยังไงไม่รู้อ่ะ ก็ได้เล่นลูกลายดีกว่า มันมันชิงยากมากเลยนะถ้าจะยิงองศาอย่างเงี้ย เออง้างก่อนง้างง้างอุ้ยได้อยู่ได้อยู่เมื่อกี้ง้างได้อยู่ โป๊ะ อ้าว ไอ้โป๊ะลูกไหนนั่นน่ะ ยิงลูกส้มไปโดนลูกฟ้าอะไรครับเนี่ย คือมันเป็นแบบว่ามันเป็นการยิงที่แบบ โดนบังหมดเลย เอาลูกลายไปแล้ว ตอนแรกก็กะเอาลูกลายแต่ว่ามันโดนบัง อุ้ยทำเล่นไปเขาเซียนมากเลย ดวงดีชะมัดได้ลูกลายซะด้วย โอ้โหมาแบบเซียนๆเลย โอ้โหดีนะไม่ลงถ้าลงนี่ผมไม่ได้เล่นเลยเนี่ย <laughs> นั่งดูเขาเล่นอย่างเดียวเลย อ่า เปาะเข้าไปอ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้ เอาแบบเบาๆพอแล้วกันนะ แรงไปก็ไม่ดีครับผมโป๊ะ อ่านี่แหละ อย่างนี้ ผมก็ไม่ได้เล่นแนวสนุกเกอร์หรือว่าพูลเก่งเท่าไหร่นะ ต้องค่อยๆฝึกอีกเยอะเลย ประมาณนี้แล้วกัน ไม่น่าถึงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไหวอยู่นะอันนี้ถึงอยู่ เปาะเข้าไป โอ้ไม่ถึงแถมติด ติดปากหลุมด้วยเมื่อกี้ เออเขาจะแก้มือครับผมเขาจะเอาลูกลายให้ได้ แต่ว่าโดนลูกสีผมบล็อกอยู่นะ อุ้ยลูกดำกิ้งไปนู่นเลย โอเคผมก็ยังเป็นลูกลาย ลูกลายโดนโดนบังอีกแล้วชีวิต เฮ้ยผมเป็นลูกสีผมหลงสีอะเนี่ย โอเคผมเป็นลูกสี เปาะเข้าไป โอ้กิ้งมาไกลเลย ก็กะให้มาไกลนั่นแหละ โป๊ะ อุ้ยลงด้วย โอ้เกือบไปแล้ว ถ้าจะเอานี้ก็ต้องยิงให้ไกลหน่อยนะเออ จริงๆยิงให้เข้าหลุมมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันกะยากมากกว่า <laughs> กะยากมากเลยด้วย แล้วการยิงนี่มันต้องกะแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย เปาะเข้าไป โอ้โหไม่ลง จบแล้วผมว่าผมแพ้ละ กะยากมากเลย เขากินนิ่มเลยทีนี้สบาย เดี๋ยว อุตส่าห์เชียร์ว่าเขากินนิ่มไม่ลงได้ไงเนี่ย อึ้งไปแล้วช็อตนี้อึ๊บประมาณนี้แล้วกัน เปาะ เออต้องอย่างอย่างนี้สิ ได้อยู่นะช็อตนี้ เปาะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดนได้ไง ถามจริง ผมโดนลูกดำเขาได้วาง โอเค จี จี กินนิ่มเลยช็อตนี้ อุ๊ยลูกดำบังทางพอดีเลยแต่ว่าเขามีโอกาสยิงชิ่งไปโดนอยู่นะ อุ้ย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  อุ้ยลูกเขียวเกือบลงเมื่อกี้ถ้าลูกเขียวลงนี่ thank you เลยทุกคน อ้าวได้วางด้วยอ่ะ ขอบคุณมากนาย เปาะ เหลือลูกเนี้ยลูกเดียวสีเหลืองเนี่ยที่ผมเครียด เครียดกับสีเหลืองเนี่ยแหละ ปุ๊บ อุ้ยลงด้วยอุ้ยลูกดำไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เปาะ เอ้ยไม่ลง จบละ <laughs> จบแล้วผมแพ้ละ อุ้ยลูกขาวลงเหรอ เขาเขาพลาดเขาพลาดอ้าวออกเกมหนีเลย ผมชนะครับผมอ่าเขายิงลูกขาวลงแล้วผมจะได้วางยิงลูกดำไงแต่เขาหนีออกเกมไปก่อน ก็โอเคนะชนะแบบงงๆครับผม อ้าวสวัสดีโอ้ได้เริ่มก่อนด้วย โอเค เลือกเอาเลยว่าจะเอาลูกไหน ลูกสีลูกลาย เออเหอลูกลายเกือบลงหลุม ผมต้องเอาลูกลายให้ได้เลยจังหวะนี้เปาะอ่า เอาลูกลายก็ได้ แล้วโดนบล็อกอีกโดนบังแฮะ ฮึบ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  อย่างน้อยก็ยิงใกล้ๆก่อนละกันอ่ะ ไม่รู้จะไปลงไหมนะเพราะมันไกลชะมัดเลยอะ เปาะ นั่นไงไม่ลงจริงๆด้วย อ่ะเสิร์ฟถึงให้ปากหลุมเลยลูกสีเอาไปเลยนาย เอานายเป็นลูกสีเพื่อนนายไม่ใช่ลูกลาย กินนิ่มสบายเปาะไปก็ลงแล้ว เห็นไหมล่ะ เสิร์ฟถึงปากหลุมเลย ไม่ตั้งใจจะไปเสิร์ฟเลยนะยิงแล้วมันไปชิงโดนตรงกลางพอดี อ่ะเอาเลยเพื่อน อุ้ยยังไปลงเนี่ยนะ อย่างฟุกกันทุกคน โอ้ลงต่อด้วยเอาไปเลย สามแต้ม ยิงเลย ลีลาเหลือเกินเปาะไปกระลงแล้วน่ะ นั่นไงอุ้ยลูกขาวลงเกือบลงถ้าลงนี่จะดีมากเลย เอาเลย เหมาทั้งกระดานก็ได้นะ อุ้ยลูกขาวเขาลงเมื่อกี้ เสร็จฉันฉันได้วางลูก โอเค ฉันได้วางลูก เปาะลงไป โห line up ผมแย่มาก จะยิงยังไงให้มันลงเนี่ย ยิงแรงๆเหรอ เปาะเข้าไปนะ เปาะ นั่นไงติดปากหลุม อ่ะเสิร์ฟให้ถึงที่เลย เขาก็มีโอกาสที่จะยิงลูกฟ้าโดนอยู่นะ ชิงไปก็น่าจะได้อยู่นะ นั่นไง โอ้โหลูกลูกส้มเขาเกือบลงอ่ะ เอาแล้วโอกาสฉันมาแล้ว ฮึบ โอ้โหไม่ลงอุ๊ยเมื่อกี้ลูกอะไรลงเมื่อกี้ ลงเหลือลูกหนึ่ง อ้าวลงเฉยเลยแฮะ อืมโอ้โหนี่ยากเลย ปั้งอุ้ยลงด้วย โอ้เอาเอาลูกฟ้าเขาก็ลง ช่วยเขาหนึ่งแต้มเฉยเลยอะไรเนี่ยอยากจะบ้าชะมัด ปั้ง เอ้าไม่โดน โอเคเสิร์ฟไปถึงปากหลุมเลย อุ้ยเขาไม่ลงเฉยเลย เขามีโอกาสลงสูงนะแต่เขายิงพลาดครับผมงั้นก็ฉันก็ขอแล้วกันนะโอกาสนี้ปั้ง เรียงคิวเลยทีนี้ลูกเลยทีนี้ ปึ๊บ โอ้ไม่ลงเหมือนกัน อุ้ยลูกขาวเกือบลงถ้าลงนี่ผมได้วางลูกกันเนี่ย กะยากมากเลย ปั้ง เออได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ปั้ง บ้านะไม่ลง บ้านะ โห อย่างน้อยก็ไปบัง บังองศาเขาได้อยู่นะ เขายิงชิงไม่ได้ เขาต้องยิงตรงเข้าขอบโต๊ะเลย ก็จะยากๆหน่อยนึง อย่างน้อยก็ถ่วงเวลาเขาได้อยู่ โอ้โหโอ้โห ชิง ชิงน่ากลัวมากเลยอะ ฮึบ เอ้า แล้วไม่ลงอีก โอเค เขาจบ เขาจบเกมแล้ว ผมแพ้ละ ไม่มีดวงเลยแฮะ ตานี้ ยิงติดไปติดมาบ่อยมากเลย จะลงก็ไม่ลง โอเค เหลือแค่ลูกดำเขาจบเกมแล้ว ยิงเลยเพื่อน เอาไปเลย ลง ยังไงก็ลง อ้าว อุตส่าห์เชียร์ว่าให้ลงไม่ลง What the ผมเนี่ยแหละไม่ลง เฮ้ย ลงได้ยังไง กะยิงเล่นๆนั่นน่ะ งั้นก็กดสุดเลยได้ไหม ปั้ง เรียบร้อยชนะ <laughs> แบบงงๆครับผม จี จี ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ